สวัสดีครับแฟนๆทางแฟนเพจ คิกออฟ นะครับทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับก็พบกับช้างฟุตบอลโมเมนต์กับผมมอสโซเดตนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็ติดตามกันได้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Football Station นะครับแล้วก็จะนำเสียงเนี่ยไปพูดคุยกันตรงนั้นด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องราวของช้างฟุตบอลโมเมนต์ที่เจอกันทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันถึงแขกรับเชิญที่เป็นคนในวงการฟุตบอลนะครับหลายคนที่ผ่านเข้ามาที่มาพูดคุยกับเราก็เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวมีโมเมนต์ต่างๆในเรื่องของฟุตบอลมามากมายนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแขกรับเชิญของผมเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผ่านสโมสรมามากมายแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังจะขยับไปรับงานโค้ชในฤดูกาลที่จะมาถึงก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่มาพูดคุยกันแล้วก็น่าสนใจมากๆวันนี้วันนี้แขกรับเชิญของผมครับอยู่กับธนา ชะนะบุตรครับผมสวัสดีคุณธนาครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีคุณมดครับ
วันนี้ผมจะต้องเรียกคุณว่าคุณเป็นโค้ชธนาแล้วตอนนี้โค้ชแมนชินหรือยังชินหรือยัง
เป็นด้วย ยังยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
<laughs> แต่ก็เดี๋ยวจะมีบทบาทด้วยเรื่องของโค้ชเดี๋ยวมาว่ากันแต่ว่าเราก็อาจจะคุยเรื่องของโมเมนต์ในเรื่องของการอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับจริงๆเนี่ยธนา ชะนะบุตรได้ยินชื่อมานานแล้วโดยเฉพาะเป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่มาจากจังหวัดขอนแก่นถูกไหม
ใช่ครับ
คุณธนาคราวนี้ในส่วนตัวของคุณเองเนี่ยเรื่องของฟุตบอลมันมันก็เริ่มต้นมาจากที่จังหวัดนี่แหละถูกไหมเริ่มต้นเล่นที่จังหวัดนี่แหละอ่า
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ก่อนผมเล่นเขตอยู่ขอนแก่นก่อนครับตอนอายุสิบสี่สิบห้าก็มีโอกาสไปแข่ง
อ่า อืมอืม
จังหวัดสุพรรณมั้งปีนั้น
อ่า
ก็เป็นช่วงจังหวะที่บอลนักเรียนกำลังบูมอ่ะตอนนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
จตุรมิตรสวนกุหลาบคริสเตียนอัสสัมพวกเนี้ยครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาบูมไม่บูมเพราะเราอยู่ที่ที่บ้านนอก
อืม อืม เราอยู่ต่างจังหวัดเออ
ใช่แล้วก็มีมีมีโอกาสมาติดทีมจังหวัดไปแข่งที่สุพรรณก็พอดีแมวมองที่โรงเรียนมาเห็นก็เลยชวนไปเรียน
ที่กรุงเทพคริสเตียนถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงของฟุตบอลไอ้เขตการศึกษานี่แหละที่ทำให้โอกาสเราได้เข้ามาอยู่กรุงเทพถูกไหม
ใช่ใช่อ่าตอนแรกผมไม่ไป
อืม
ผมไม่ไปผมผมคิดว่าผมไปผมอยู่ไม่ได้หรอกผมไม่เคยออกจากบ้านครับ
เออ อืม
อ่าก็นอนร้องไห้เลยนะแม่แม่ให้ไปครอบครัวอยากให้ไปแต่ผมไม่อยากไปผมก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ลองดูพี่สาวก็พานั่งรถเขาก็ซื้อตั๋วรถไฟให้ไปเลยทางคริสเตียนนะครับเขาซื้อตั๋วรถไฟส่งมาให้ไป
เออ อ่า เฮ้ยแต่แปลกนะเพราะเท่าที่ผมดูชีวิตของนักฟุตบอลหลายคนมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ไปแต่นักฟุตบอลน่ะตัวนักบอลเองเนี่ยอยากไปแต่ที่บ้านไม่ให้ไปแต่บ้านคุณนี่ตรงข้ามนะทำไมเขาถึงอยากให้คุณไปอยู่กรุงเทพอ่ะทั้งที่รู้ว่าไปก็ต้องไปอยู่คนเดียวอ่ะ
พ่อกับแม่คงคิดว่า อาจารย์เขาคงแบบ แนะนำสิ่งที่ดีให้เราแล้วอะไร
อืมจาก ต่างอำเภอต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพแล้วโอ้โหอยู่คริสเตียนด้วยนะคุณ
ใช่
สังคมชีวิตอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนตอนนั้น
คุณว่าเชื่อไหมว่าผมอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยเล่นบอลกับบอล สิบสี่สิบห้ารุ่นผมเนี่ยแถวเนี้ย ผมคือแบบเป็น เหมือนตัวเด่นเลยนะ ในรุ่นก็คือแบบว่าที่สุดอะแต่พอเราไปที่นู่นกลายเป็นว่า
อืม อืม
เราสู้เขาไม่ได้เลยเหมือนเรามีแต่ความเร็วอย่างเดียว
อ่า
เบสิกทักษะ สู้เขาไม่ได้เลย
ด้วยความที่เราเติบโตมาด้วยด้วย ด้วยเขาเรียกว่าไงตามสไตล์ของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้การฝึกมาอย่างถูกวิธีเหมือนเด็กในกรุงเทพเหมือนเด็กที่เขาผ่านเบสิกเทคนิคมาก่อนถูกไหมอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลย
มันอาจจะมีแต่ว่าคือพอเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราไปเจอแต่คนที่เขาแน่นๆน่ะ
อืมอืมอืม
คือเขาก็คัดมาแต่แบบแน่นๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งก็ ตอนสิบหกปีผมไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ
ผมไม่ได้เล่นรุ่นนะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยผมมาเล่นตอนสิบสิบเจ็ดสิบแปด
อืมโอ้โหก็ปรับตัวเป็นปีเหมือนกันนะถูกไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ช่วงนั้น ใช่ใช่ใช่
รุ่นของคุณเนี่ยมีใครบ้างตอนนั้น
รุ่นผมมีประกาศิษย์แสนสุข
อืม
อิทธิพลพูนทรัพย์กฤษกรเกิดผล
อืม
ครับ
ไทยลีกหมดเลย
ก็คือเลิกกันหมดแล้วแหละ ใช่เลิกกันหมดแล้ว
<laughs> ก็จะทำให้เห็นว่าไอ้รุ่นใกล้ๆคุณทั้งหลายแหละเนี่ยตั้งแต่รุ่นเดียวกันรุ่นพี่รุ่นอะไรเนี่ยมันก็ โตขึ้นมา เป็นนักฟุตบอลอาชีพกันหมดถูกไหมมันทำให้เห็นถึงถึง เป็นของจริงอ่ะของคริสเตียนรุ่นนั้นอ่ะแต่ณตอนนั้นอ่ะพอเรียนมปลายจนจบแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกไหมว่าเราจะต้อง เล่นฟุตบอลอาชีพอะเราจะต้อง ประกอบอาชีพด้วยการเป็นนักฟุตบอลอ่ะมีความคิดตอนนั้นไหม
ตอนนั้นผมเอาตรงผมไม่ได้คิด
อืม
เพราะว่าตอนผมอยู่ม หก เนี่ย มีสโมสร ที โอ ที อ่าอยากได้ไปอยู่ด้วยตอนอยู่ม หก แต่ เงินเดือนรู้สึกจะประมาณ สามสี่ พันนี่แหละ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันคำว่าบอลอาชีพเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราคิดอ่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ คือเราคิดตอนนั้นนะมันเป็นเป็นฟิลของเด็กอ่ะ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ ไม่ไปตัดใจไปไปอยู่กับเพื่อน ที่ชลบุรี ตอนนั้น
อืม
ก็ อาศัยเสาร์อาทิตย์จะมีพี่ชายคนหนึ่งมารับ แล้วก็ไปเตะบอลเดินสาย ก็ทำอย่างนี้อยู่เกือบ ครึ่งปี พอเราโตขึ้นมันไม่มันไม่ใช่แล้วมันค่าใช้จ่ายมันมากขึ้น
อืม อืม
เพื่อนก็เลยโทรมาตามนะครับ อีกจุดเปลี่ยนหนึ่ง
อ่า อืม
อิทธิพลพูนทรัพย์โทรมาตามว่าเฮ้ยกลับมาเล่นบอลได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยกลับไป
สโมสรแรกก็คือยาสูบจากที่อิทธิพลพูนทรัพย์โทรเรียกตัวไปถูกไหม
คือเอาจริงๆด้วยเราโตขึ้น นะฮะ
อืม
เราโตขึ้น ค่าใช้จงค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอาวะก็ตัดสินใจเข้ามาดู
อืม
ก็เข้ามาปุ๊บก็มาคุย ที่เขายังไงครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาให้เดี๋ยวให้เป็นเดือนอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอ่า
อืม
เดี๋ยวให้หมื่นห้า
อืม
ผมก็เอ้ย ถ้าหมื่นห้าเนี่ยรู้เนี่ยคือมาตั้งนานแล้ว คือเราเรามาตั้งนานแล้วเราคิดในใจเลยนะ
เออ
เราไม่รู้ครับพอเรามาเสร็จปุ๊บก็
อ่าอ่า
เหมือน เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเลย
อืม
มีโอกาสได้สร้างชื่อได้ มีโอกาสได้ได้ เล่นลงบ้างส่วนมากจะเป็น สำรองลงไปพลิกเกมอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนในที่สุดก็ก็สามารถ คว้าแชมป์ ใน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 ปีนั้นนะครับ
โอ้ปีแรกมาได้แชมป์ไทยลีกเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับใช่
เออ
พอแชมป์ก็ผมก็ไปเล่นที่อินโดต่อ อีกประมาณ
อ๋อ
สี่ห้าเดือน ที่อินโดเนี่ยเป็นต้องบอกว่าทีมโห ช่วงนั้นเป็นเขาเป็นบอลที่โหดมากนะ
<chuckles>
ผมต้องขอบคุณ
เออเออ
ประสบการณ์บอลเดินสายของผมเลย
<laughs>
โหด
เล่นที่สโมสรอะไรที่นั่นตอนที่อินโด
ตอนนั้นไป เปอร์ซิกโมโจโกโต้ครับ ช่วงนั้นจะมีไปกันหลายคน
เออเออ อืม
มันจะมีอยู่ยุคนึงอ่ะใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่
มันจะมียุคนึงที่ไปกันหลายคน นั่นแหละเอเย่นเขาก็
อืม
เขาก็พาเขาก็พาไป
เงินเดือนเท่าไหร่ตอนนั้นครับที่อินโด
เขาก็เซ็น อินโดผมไปผมรับเจ็ดหมื่น
โอ้โห
อ่าบ้านเราหมื่นห้าโอ้โหไปเจ็ดหมื่นโอ้โห แต่ผมไปผมเป็น คือตอนนั้นอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยพูดผมก็เลยไปก็
อืม
คิดถึงบ้านอ่ะเอาง่ายเราเป็นเด็กด้วย
อืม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 
ผมก็ไปแรกๆผมไม่ได้เล่นเลยเพราะผมคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เจ้าของทีมเขาก็มาอวยพรวันเกิดผม แต่เขาก็พูดในแนวของภาษาอินโดนะครับ บอกว่าเนี่ยคุณเกิดวันที่หกอะไรใช่ไหมอะไรแบบ birthday อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นภาษาอินโด ผมก็ถามพี่เปาพี่เปา เขาพูดอะไรกับผมอะไรเงี้ย พี่เปาบอกว่า <laughs> มาเนี่ยไม่เล่นเลยเขาจะลดเงินเดือนเหลือหกหมื่นอะไรเงี้ย <laughs> เราก็อะไรวะไม่ทำอะไรเลยลดเงินเดือนกันแล้ว ไอ้ผมก็ไม่รู้เลยเป็นภาษาอินโดไง
เออ
ฝั่งนู้นก็ไม่รู้ก็อำกันมาใหญ่เลยทีนี้ผมก็โอ้โหไม่รู้จะทำไงจะส่งกูกลับหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็เริ่มซ้อมเริ่มเอาปุ๊บมาก็ลงตลอดยิงตลอด
อืม อืมอืม
จน โอ้โหจนตอนหลังนี่ต้องบอกว่าผมไปอยู่นู่นนี่ผม หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนี่ผมขึ้น คู่เบคแฮมเลยนะช่วงนั้นเบคแฮมกำลังดัง
โอ้โห สุดยอด
ใช่ครับคือตอนนั้นเนี่ย ในเมืองนั้นคือรู้รู้สึกจะดังมากต้องแบบว่าต้องคือเวลาแข่งแมตช์ไหนหลังๆมาเนี่ย
อืม
คือแต้มมัน ไม่ต้องแข่งก็ได้เนี่ยไปนั่งอยู่กับประธานสโมสรแล้วนะตอนนั้น
อืม
จนพี่
เออ
พี่เปาพี่อะไรเขาก็งงอ่ะคือบางทีเอ้ยมาจากตอนแรกเรา <laughs> ยังอำกันอยู่เลยอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นประสบการณ์ของพวก
อืมอืม
บอลเดินสายมาด้วยที่เราเอาตัวรอดแต่ผมผม
อืม อืม
อย่างหนึ่งนะอินโดเขาเขาโหดจริงแต่กองเชียร์เขา เขาเหนียวแน่นนะเขา
อืมอืม
รักทีมตัวเองมาก
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ต่างแดนระยะสั้นๆคราวนี้พอกลับมาเมืองไทยคราวนี้ก็ไล่เรียงเลย
ครับ
ยาวๆหลายๆสโมสรมากนะหลังจากนั้นถูกไหมคุณแมน
กลับมาอยู่ยาสูบอีกปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ไป การไฟฟ้าครับผมไปการไฟฟ้า ก็ไปที่พัทยาครับ
เป็นโค้กบางพระก่อนใช่ไหม
ไปไปโค้งบางพระนี่แหละบางพระนี่แหละ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพัทยา
ใช่
อยู่โค้กบางพระอยู่พัทยานี่ก็ถิ่นคุณอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เพื่อนคุณเยอะอยู่แล้วนี่ชลบุรีเนี่ย
ใช่ผมอยู่นั่นประมาณ สามสี่ ปีเลยแหละ
เออ
ครับแล้วก็ไป ชลบุรีแป๊บนึง
แล้วก็ อ่าชนสั้นๆที่ชลบุรี
ไปชล
อ่าแต่ได้ข่าวว่าไอ้ช่วงที่ที่อยู่ที่เนี่ยชีวิตคุณคือ
ใช่
กับเรื่องของฟุตบอลนี่มันมันมันเหมือนกับเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช่ช่วงนั้นด้วยอะไรหลายๆอย่างช่วยมันอาการบาดเจ็บด้วยครับ
อืม
คือตอนนั้นผมผมมีปัญหาคือไหล่ เจ็บไหล่ก็คือ
อืม
เอ อาร์ นี่คือหลุดเลยครับ วิ่งถ้าแบบ
อืม
โดนสะกิดนิดหน่อยคือหลุดเลย เนี่ยช่วงนี้คือคือจุดจุดจุดเปลี่ยนอีกช่วงหนึ่ง
อืม
ด้วยเราเป็นช่วงวัยรุ่นด้วยครับช่วงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นจุดเปลี่ยนด้วยผมก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้วเล่นไม่สนุกแล้วเล่นไม่ไม่ไม่ได้แล้วก็เลยกลับบ้านดีกว่าช่วงนั้นกลับบ้านพอดีก็ขอนแก่น
อืม
เอฟ ซี ขึ้นชั้นพอดีแต่ว่าดีลกันไม่ลงตัว
อืม
ก็เลยไทยลีกอีกทีมหนึ่งก็ที่อยู่แถวบ้านก็คือศรีสะเกษ
ตอนนั้นเนี่ยมันมีความคิดถึงขนาดว่า
อะไรประมาณนี้
ถ้าเล่นไม่ได้ก็ก็จะเลิกไปเลยอย่างนี้ถูกไหมตอนนั้นมุมนั้นมีคิดอย่างนั้นเลยด้วยถูกไหมคุณธนา
ใช่ครับผมมีคิดอย่างนั้นด้วยคือช่วงนั้นช่วงที่ไปเนี่ยคือไปหาหมอด้วยก่อนที่จะย้ายไปนะครับ
อืมอืม
ที่เรามีการบาดเจ็บที่ไหล่ ก็หมอก็มันเหมือนเขาก็เหมือน ไม่รู้สาเหตุว่าว่ามันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องผ่าเข้าไปดูก่อน
อืม
ผมก็เลยโอ้โหถ้างั้นผมผม ผมไม่เสี่ยงดีกว่าต้องผ่าเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยผมก็เลยกลับนี่แหละตัดสินใจกลับแล้วก็ช่วงนั้นก็ช่วงที่อยู่ชลบุรีก็
อืม
นั่นแหละครับรู้จักกับเหมียวณัฐพงษ์สมณะ เหมียวก็ชวนไปเล่นเวทคือเขาสายพลังอ่ะตอนนั้นนะครับ
เออ
เขาบ้าพลัง แต่ผมจะเป็นสายผอม แห้งตอนนั้นอ่ะ
เออ
ผมก็ไปเล่นกับเขาบ้างแต่ผมว่ามันไม่ใช่ทางผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ก็ เราก็โดนคนเขาแนะนำหลายๆคนลองเล่นเวทดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อกล้ามเนื้อมันไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเริ่มเล่นมาเล่นมาเล่นมาจนเออจนมันเรารู้สึกว่ามันมันช่วยได้
อืมอืม อืม
จากเกมนึงเนี่ยมันหลุด สามสี่ทีบางจังหวะมันหลุดมันก็ ไม่หลุดละหลุดทีม หลังๆมันก็เริ่มไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยนั่นแหละตั้งแต่ นู่นมาก็เล่นมาตลอดพอการบาดเจ็บเล่นมาการบาดเจ็บไม่มีก็เริ่มได้ลงตัวจริง
ช่วงที่คุณเกิดกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือที่ศรีสะเกษที่อีสานต่อเนื่องมาที่ตำรวจจนไอ้ตำรวจเนี่ยคุณมาติดทีมชาติอีกรอบคือเอาง่ายๆว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเรื่องของเรื่องคือมันเป็นเรื่องของมุมมองทัศนคติด้วยถูกไหมคุณแมนถ้าจะพูดอย่างนั้นจริงๆในการเล่นเป็นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ใช่ครับ คือ เอาตรงๆคือมุมมองของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไม่ใช่นักกีฬานะผมย้อน
อืม
ย้อนมองกลับไปดูตัวเองส่วนมากเราจะลงเป็นสำรองใช่ไหมครับโค้ชให้วิ่งเนี่ยผมผมผมยังเถียงโค้ชเลยนะ ให้ผมลงยี่สิบสามสิบนาทีไปจับผมโอ้โห อะไรอย่างเงี้ย ผมขอซ้อมแค่ยี่สิบนาทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับโค้ชต่างชาติอ่ะซึ่ง
เออ
ช่วงอยู่กับช่วงอยู่กับเขาอะนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตัวเอง คือเขาเคย จะเอาผมไปที่บราซิลเลยนะ
อืม
บราซิลเอาไปฝึกเอาไปอะไรอย่างเงี้ย ครับแต่ผมก็นั่นแหละทัศนคติตอนนั้นมันยังไม่ได้นะครับช่วงนั้น
อืม
แต่พอ เรามาคิดกลับไปเนี่ยเออจริงๆฟุตบอลเนี่ยถ้าเรา เขาเรียกว่ารู้ยอมรับที่มันเร็วกว่านี้เราอาจจะดีกว่านี้ส่วนมากผมจะแบบลงสำรองซะส่วนใหญ่ผมผมไม่รู้เลยนะว่าไอ้เทคนิคแท็กอะไรที่ลงไปเล่นอย่างเงี้ยอย่างผมแทบไม่รู้เลยผมลงไปเนี่ยผม แต่ว่าตัว ของตัวเองล้วนๆเลยเพิ่งจะมาเก็ตตอนหลังๆเองว่าเออระบบวิธีการที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันมันมันช่วยได้จริงๆเราเสียดายไหมเราเราเสียดายนะแต่มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้
อืม อืม
ผมก็เลยมาคิดว่าเออผมถึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งไงที่ทำให้ผมตัดสินใจเดินทางสายโค้ชแบบตัดสินใจเลย
อืม อืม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 
เพราะผมผมมองว่าเอ๊ะถ้าเราเอาเรื่องของพวกนี้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กน้องๆที่เขาพร้อมเราไปเปลี่ยนความคิดให้เขาเลยไปเปลี่ยนวิธีการบางคนผมคิดว่าต้องต้องเป็นเหมือนผมตอนนั้น
เรื่องโค้ชเดี๋ยวคุยกันแต่ว่าเรื่องสโมสรเนี่ยอ่ะจากที่เราคุยกันคือตำรวจมาเป็นท่าเรือแล้วก็มาเป็นหนองบัวสุดท้ายได้กลับมารับใช้บ้านเกิดจนได้ก็คือขอนแก่นในนามของขอนแก่นยูไนเต็ดเนาะ
ครับ มันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในความคิดตลอดนะครับว่า
อืม
ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมต้องกลับมาเล่นที่บ้านให้ได้ซึ่งพอดีเป็นจังหวะที่พี่บอสกับพี่โจ
อืม
ตอนนั้นที่ทำเขาโทรไปชวนนะครับผมก็ตอนที่อยู่หนองบัวนะครับผมก็รับปากพี่เขาว่าจะไปอะไรเงี้ยครับพอหมดสัญญากับหนองบัวเราก็ไปที่ลงมาที่ขอนแก่นเลยซึ่งเป็นทีสามด้วยตอนนั้นเราก็มาอยู่ทีสามแล้วก็จนขึ้นทีสองแล้วก็ขึ้นทีหนึ่งในปีนี้
อืม
ครับ
คือจริงๆเนี่ยในมุมของหลายๆคนก็เลยมองว่าไอ้พอจากทีสองมาเล่นมาทีสามเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนกับเป็นการลดเกรดตัวเองหรือเปล่าแล้วก็สภาพร่างกายของธนาตอนนั้นเป็นยังไงทำไมถึงลงไปเล่นทีสามได้แต่จริงๆเนี่ยอีกภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณก็แบกอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคุณแมนแม้ว่าความคาดหวังในทีสามมันอาจจะไม่ได้สูงเท่าทีสองทีหนึ่งแต่คุณมาในฐานะของคนขอนแก่นอ่ะคุณเป็นเด็กขอนแก่นที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยในตำนานต้องมีคนชื่อธนาคนหนึ่งในเมืองขอนแก่นเพราะฉะนั้นความคาดหวังที่แบกกลับไปที่บ้านเนี่ยมันก็ถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันถูกไหมตอนนั้นน่ะ
ครับ แน่นอนคือเรามาเนี่ยเป้าหมายเลยคือยังไงต้องขึ้นทีสองไม่ขึ้นไม่ได้เลยในปีแรกที่ผมมาครับก็แต่มันก็มีจุดที่มันได้ลุ้นเหมือนกันนะในปีนั้นนะครับแต่สุดท้ายก็ก็เราก็ช่วยกันจนขึ้นมาทีสอง
อืม อืม
ได้สำเร็จ
อืม
เหมือนก็อย่างว่าก็อย่างที่เห็นในสื่อในอะไรเงี้ยคือพวกเราอยู่กันเหมือนเหมือนครอบครัวซึ่งซึ่งก็โชคดีหน่อยน้องๆที่อยู่ในทีมก็เหมือนเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ทีสามอะไรเงี้ยครับพอขึ้นมาทีสองความที่มันคุยมันมันคุยง่ายเอาง่ายๆเหมือนมองตาก็รู้อ่ะให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่ามันก็ง่ายกับกับกับการที่เราจะจะบอกจะอะไรเขาเนี่ยซึ่งเขาก็รับฟังด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็ก็พากันจนขึ้นมาในไทยลีกได้ครับผม
อืม อืม ถ้าเอาแบบรวบรัดเลยกับการที่สุดท้ายเนี่ยวันนี้ธนา ชะนะบุตรเหมือนกับตัดสินใจที่จะแบบไม่ได้โฟกัสกับการเป็นนักฟุตบอลแบบเต็มร้อยนะเพราะตอนนี้สถานะของคุณคือเป็นโค้ชนะเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันมันบรรลุเป้าด้วยไหมคุณแมนที่ขอนแก่นยูไนเต็ดมันเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้
ใช่ อันนี้มีส่วนครับซึ่งเราเรารู้สึกว่ามันก็เราทำให้กับที่บ้านเราคือ
อืม
โอเคแล้วถึงฝันแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เอออย่างน้อยเรามาเนี่ยเราก็ทำให้เขาถึงถึงสิ่งที่เขาหวังอะถึง
อืม
ถึงฝันนะครับทำให้เรามองถึงเรื่องของอนาคตของการเป็นโค้ช
อืม
ครับผม
อืมเท่าที่ผมดูจากสไตล์การใช้ชีวิตของคุณมาในการเล่นฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่าในตอนที่ผ่านมาตอนเป็นนักฟุตบอลเนี่ยคุณคงไม่อยากจะเป็นโค้ชใช่ไหม
เอาจริงๆคือผมไม่คิดเลยกับการเป็นโค้ชนะครับ
อืม
คือตอนพี่บอสชวนนี่ผมผมปฏิเสธเลยนะตอนแรกอะ
อืม
ถ้าให้ผมถ้าผมมาดูไปดูแล้วว่า
อืม
จุดอ่อนตรงไหนอะไรเงี้ยผมดูแล้วผม
อืมอืม
สามารถวิเคราะห์ได้เพราะว่า <coughs> มันเหมือนตอนเรา ตอนเราเล่น ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรืออะไรเงี้ยเวลาเรา โค้ชเขาจะชอบบอกเราว่าเอ้ย ต้องดูไปด้วยนะอะไรเงี้ยว่าเราจะลงไป
อืมอืม
เล่นกับฝั่งไหนอะไรเขามีจุดอ่อนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อย่างนั้นมากกว่าผมจะชอบอย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นโค้ชเนี่ยผมผมบอกผมไม่เอาเลยเต็มที่คือได้แค่
อืม อืม
อย่างนี้จริงๆแต่พอเรามารู้สึกว่าพอมาจับมาทำ สิ่งที่เราคิดไว้แล้วเราเราได้ทำแล้วมันมันมันเห็นผล นะมันเห็นผล
อืมอืมอืม
อย่างเช่นพี่บอสเขาให้ผมช่วย
อืม
ออกแบบเกมรุกอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างสมมุติว่าแข่งกับนครปฐมผมก็จะชอบไปเปิดดูว่าเอ้ย กองหลังเขาเขาเขายืนยังไงเขาจุดอ่อนยังไง
อืมอืมอืม
เราก็จะมาออกแบบซ้อมว่าเอ้ย ต้อง พยายามพาบอลไปตรงนี้นะแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันยากที่เราจะมา create ว่าเฮ้ย จะซ้อมยังไงให้ให้มันเสมือนจริงจะซ้อมยังไงให้เด็กสนุกด้วยอะไรเงี้ยนี่มันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรา
อืม
รู้สึกว่าอยาก อยากเดินหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมันทำได้อะถูกไหมมันมันคนละ feel กับการเป็นนักฟุตบอลเลยถูกไหมกับการที่แบบเฮ้ยคุณเป็นโค้ชแล้วคุณทำสิ่งที่คุณนั้นคิดที่ทำมาแล้วมันสำเร็จอะถูกป่ะคนละเรื่องเลย
ใช่คุณมดคือมันมันคนละเรื่องเลยเราเป็นนักเตะเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ลงไปในสนามเก้าสิบนาที
อืม อืม
ทำเต็มที่ผลออกมาไงเราไม่เกี่ยวแต่ว่าเป็นโค้ชเนี่ยโอ้โหคือเราบอกไปให้น้องจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็ feedback หลังเกม คือมันกลับมาที่ที่เราหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ผมมีโอกาสคุยกับคุณธนานะฮะ ท่านผู้ชม ตอนที่ขอนแก่น ได้ตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดแล้ว แล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ยังไม่มีความชัดเจน เรื่องโค้ชเองก็ดีเรื่องของอ่าอนาคตตัวเองก็ดีตอนนั้นคือธนาเองก็ยังตอบผมไม่ได้ตอนนั้นผมคุยกับน้าหังด้วยอะไรด้วยแต่เพียงแค่ว่าโอเคเราก็คุยถึงเบื้องหลังของความประสบความสำเร็จของขอนแก่นใช้คำว่าไม่กี่เดือนน่ะประมาณเดือนนึงอ่ะอยู่ดีๆคุณโผล่มาเป็นเฮดโค้ชเว้ย คือคุณคุณคิดอะไรอยู่ผมเข้าใจว่าตอนนั้นโอเคคุณอาจจะติดใจเรื่องงานโค้ชก็จริงแต่ผมไม่เคยคิดว่าคุณจะกระโดดขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชเลยเนี่ยมันตัดสินใจยังไงมันติดใจอะไรขนาดนั้นในช่วงเวลาที่ก่อนไม่กี่เดือนคุณยังไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นโค้ชอยู่ดีๆคุณจะไปเป็นเฮดโค้ชแล้วอ่ะคุณธนาเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้น
เบื้องหลังคือ ทางขอนแก่นอยู่ก็เขาก็จะดันเราไปเป็นผู้ช่วยแหละครับไม่รู้นะผมความคิดผมเนี่ยผมกลับมีแนวทางของผมอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเป็นผู้ช่วยโอเคล่ะผมจะได้เรียนรู้จาก
อ่า
โค้ชต่างชาติแต่ผมกลับคิดว่าประสบการณ์พวกนี้ผมก็เจอมาพอสมควร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโค้ชสโมสรโค้ชทีมชาติหรือต่างประเทศที่เราไปเนี่ยผมก็เลยมาชั่งน้ำหนักว่าถ้าเราจะเลือกในทางนี้เราเดินเลยดีกว่าผมก็เลยคิดว่าเดินในสไตล์ของเราเลยดีกว่าเราลองไป
อืม อืม
ไปทำทีมทีมหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ในสไตล์ของเราคือเอาง่ายๆเราอยู่กับฟุตบอลไทยเราก็เจออะไรมาเยอะ
อืม อืม อืมอืม
ผมอยากผมอยากเปลี่ยนน้องๆในทีมเนี่ยคือคือที่ผมลงในเฟซนะครับจะทำ
อืม อืม
เขาเรียกว่าฟุตบอลให้เป็นฟุตบอลผมอยากให้น้องนักบอลแล้วก็สโมสรเนี่ย win-win ทั้งคู่คือพวกนี้คือความหมายของผมคือสโมสรก็ต้องได้เต็มที่กับที่นักฟุตบอลคนที่จะให้
อืม
ความทุ่มเทอะไรไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณหรือว่าคุณมาอยู่ที่นี่คุณต้องเต็มที่เต็มร้อยกลับกันน้องนักฟุตบอลก็ได้ต้องได้สิ่งตอบแทนจากสโมสรที่มันอันกัน
อืม แต่สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่ามันเริ่มด้วยทีมอย่างอุบลเลยนะ
ใช่ครับ
ในระดับ ทีสาม คือโอเคในในมุมของหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ตามลีกล่างอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคิดว่าเป็นทีทีสามทีมหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ในฐานะที่ผมเป็นคนอุบลด้วย
ครับ
ผมจะรู้เลยรู้สึกว่าโอ้โหความคาดหวังของคนอุบลมันเยอะมากนะคุณธนา หลังจากที่อุบล ยู เอ็ม ที มันดาวมันตกลงไปเนี่ย อุบลครัวนภัสเนี่ยคือเป็นทีมระดับที่
ครับ
คนทั้งจังหวัดอ่ะคาดหวังอ่ะแล้วคุณมารับงานถือว่าผมว่าสำหรับคนที่เป็นป้ายแดงจริงๆเนี่ยผมว่างานใหญ่มากนะคุณตัดสินใจรับงานที่อุบลเพราะอะไรอ่ะ
อ่าใช่มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นก็เป็นงานที่ยากอย่างที่คุณมดพูด
อืม
แต่ความคิดผมนะไม่รู้ว่าผมจะทำทีมประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ตามแต่
อืม
อย่างน้อยคุณต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงของสโมสรในจังหวัด
อืมอืม
ในทิศทางที่ผมพูดมา
อืมอืม
คุณต้องได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กไม่ว่าจะเป็น
อืม
ซ้อมหรือแข่งมันเปลี่ยนไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แนวทางวิธีการต้องชัดเจนก็ก็ทีมบ้านผมนะอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันคุณธนาผมก็จะคาดหวังในตัวคุณ
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วผมมีความมั่นใจว่าคุณมีแนวคิดที่คุณทำจริงอยู่แล้วแหละจากที่ผมสัมผัสมานะเราตั้งเป้ากับการคุมทีมแบบเต็มตัวครั้งแรกไว้ยังไงบ้างฮะ
จริงๆผมตั้งเลื่อนชั้นเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมขอดูเลขแรกก่อนอันดับแรกก็คือต้องไปต้องไปแชมเปี้ยนลีกต้องไปแชมเปี้ยนลีกซึ่งซึ่งผมก็ผมคิดว่าก็ตามที่พูดนะครับผมต้องไปเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง
อืม จริงๆเนี่ยผมอยากจะถามคุณเรื่องทีมชาติอีกเรื่องนึงเนี่ยทีมชาติชุดแรกของธนา ชนะบุตรนี่คือชุดไหนครับ
อ่าจริงๆเลยเนี่ยทีมชาติผมเนี่ยผมเป็นทางการจริงๆน่าจะซีเกมครับ
นี่ใช่ไหมที่โคราชนะซึ่งตอนนั้นคุณก็จะแบบติดความเป็นซุปเปอร์ซับมาตั้งแต่ตอนนั้นอะเนาะถูกไหม
ซีเกม ใช่ใช่ใช่ครับตอนนั้นคือเป็น super sub อย่างเดียวเลย
โค้ชก็บอกอยู่แล้วแหละว่าอ่าเดี๋ยวลงไปแก้ก็ลงไปเปลี่ยนเกมแล้วคุณก็สามารถทำได้อยู่เสมอเสมอเนาะตอนนั้นอะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ ในในในการรับใช้ทีมชาติของคุณคุณมองยังไงบ้างช่วงแรกเลยนะ มันก็ต่อเนื่องเขาอาจารย์หลังก็อยู่ในช่วงนั้นพอดีจนมาถึงทีมชาติชุดใหญ่ใช่ไหมเราก็จะเห็นเนี่ยธนาจี๊ดจ๊าด ตลอดอะไรเงี้ยช่วงแรกของการรับใช้ทีมชาติมันก็เป็นยุคยุคหนึ่งที่ก็ติดต่อเนื่องมาถูกไหมครับแล้วก็จะหายไปเลยตอนตอนติดตอนแรกก่อนตอนนั้นนะรู้สึกยังไงบ้างกับการนี่แหละสุดท้ายเราเป็นทีมชาติแล้วอะตอนนั้นอะ
เราติดตอน ซีเกมมาเอเชียนเกมนะครับซึ่งช่วงหายไปก็ช่วงนั้นแหละช่วงที่ผมเริ่มจะกลับบ้านอาการบาดเจ็บครับช่วงนั้น
อืม อืม
ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นคือผมรู้สึกว่าผมเล่นบอลมันไม่มันแล้ว
อืม
มันไม่มันแล้วแต่คือเป็นช่วงที่ตอนติดแรกๆเนี่ยเราก็จะรับบทส่วนมากก็ super sub ตัวเปลี่ยนเกมอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็เราก็ทำได้ตลอดโค้ช หลังก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องลงลงไปต้องเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าก็ส่วนมากก็ลงไปเขาก็น่าอาจจะรู้ด้วยแหละว่าเราถนัด
อืม
แบบไหนก็คงคงไม่ต้องบอกอะไรเงี้ยครับก็ปล่อยไปส่วนมากแล้วก็เราก็ทำได้
คุณหายไปนานมากเลยนะหายไปกี่ปีอะก่อนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอะกี่ปีอะที่หายไปอะ
ใช่ครับ ประมาณ หกเจ็ด ปีครับ
แล้วในห้วงหกเจ็ดปีที่หายไปเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ฟุตบอลไทยมันเริ่มที่จะมีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นแล้วมีรุ่นน้องๆขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะยุคนั้นเนาะลีกมันเริ่มแข็งแรงขึ้นมาแล้วอะคิดไหมว่าจะกลับมาติดทีมชาติอีกรอบอะคุณธนาตอนนั้นอะ
ใช่ครับ โหตอนนั้นตอนนั้นไม่คิดไม่คิดด้วย
อืม
สภาพร่างกายอาการบาดเจ็บผมไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลย
อืม ยอมแล้วแหละตอนนั้นอะ
ยอมแล้วยอมแล้วครับไม่ได้คิดจนจนนั่นแหละ
จนสุดท้าย
ตอนอยู่กับตำรวจ
กลับมาติดอีกรอบหนึ่งอ่าอ่า
ใช่ในในตอนอายุสามสิบสองปี
อายุเยอะสุดแล้วมั้งใช่ไหมในทีมอะตอนนั้นอะ
มีมีพี่ตีอีกคนนึง
อ๋อโอเคแต่ถ้าเอาฟิลตำแหน่งนอกเหนือจากประตูเนี่ยคุณแก่สุดแล้วแหละอ่ะพูดตรงๆพี่โก้บอกยังไงมั่งอะตอนที่เขาไปเรียกคุณมาเนี่ยเขาไปพูดยังไงมั่งให้คุณกลับมาติดทีมชาติวันแรกที่รู้ว่าติดทีมชาติกลับมาอีกรอบหนึ่ง
กับ อ่าพี่โก้เขาก็เหมือนเขาก็เหมือนเขาก็น่าจะรู้ว่าสไตล์เราเนี่ยเป็นยังไง
อืม
เขาก็บอกว่าคือพี่ก็คนบ้านเดียวกันนะครับแกก็บอกว่าเออแกไม่ได้เอาเราว่าจะมาเล่นเก้าสิบนาทีหรอกอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
แกแกก็รู้ว่าแกจะเอามาคือนี่แหละเป็น super sub สำรองตัวเปลี่ยนเกมเพราะแกรู้ว่าด้วยประสบการณ์เราด้วย
อืม อืม
อะไรเงี้ยเราแกคิดว่าเราน่าจะทำได้อะไรเงี้ยครับเราก็บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจำไม่ต้องจำเป็นคือ
อืม
ต้องไปเล่นเก้าสิบอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมรู้วิธีการใช้งานซึ่งเราก็เข้าใจถูกไหมแล้วเราจะเห็นว่าธนาลงไปเปลี่ยนเกมบ่อยมากในยุคของพี่โก้เนี่ยก่อนที่พี่โก้จะหยอดลงไปแต่ละเกมเนี่ยพี่โก้บอกอะไรมั่ง
ครับ อ่าคือ ด้วยด้วยที่ผมบอกนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเราเนี่ยคือเวลาเรานั่งดูเราก็จะวิเคราะห์ไปด้วยแหละคือเราจะคุยกันตลอดอยู่แล้วไม่เฉพาะตอนที่เปลี่ยนตัวลงไปไม่ว่าจะเป็นคือจะคุยกันเรื่อยๆนะครับเรื่องว่าลงไปเนี่ยเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
คือแต่พี่โก้แกก็จะบอกว่าส่วนมากถ้าผมลงไปต้องพยายามให้บอลที่ผมอะไรเงี้ยก็พยายามบอกน้องๆช่วงที่ผมลงไปพยายามพยายามให้บอลที่ผมอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้
อืมอืมอืม